ขอกราบรถมึงจดไปแล้วครั้งหนึ่งเสือกไม่ซื้อ สามตัวตรงตรงขีดทิ้งดื้อๆไอตัวที่ซื้อไม่เข้าสักเบอร์ ทะเบียนงามงามขอโทษที่เผลอพูดพล่ามว่าจะออกเรือ เห็นเป็นมอไซค์ไม่ใช่มินิคูเปอร์ถูกแดกจนเวอร์นั่งเบลอหมดท่า ขอกราบรถมึงได้โปรดอีกสักงวดหนึ่งโปรดเมตตา สิ้นเนื้อหมดตัว จึงบากหน้ากราบขอขมานะจ๊ะมอไซค์ ธูปเทียนพวงดาวเรืองแป้งทาคูทาเลขเครื่องน้ำตาแทบจิไหล เลขเครื่องเลือนลางเอาเบอร์ยางก็ได้ กราบพ่อมอไซค์ช่วยให้คืนทุน